ก็ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้ว Loser Gamer คนเดิมเนาะ ก็ในตอนนี้ผมอยู่ในเกม Insurgency Sandstorm นะครับทุกคน โหไม่ค่อยคุ้นเลยเนาะ <laughs> บอกตรง ไม่ได้พูดนานจัดอะกับการเปิดคลิปอะไรแบบเนี้ย ก็บอกเลยว่าอันนี้เป็น อี พี แรกเนาะสำหรับเกมนี้ที่ผมได้เคยมาเล่น ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้ <laughs> จะมีใครมาดูหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้มาไลฟ์ในแพลตฟอร์ม YouTube นานมากเลย มา ในส่วนที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็น Pole Rifle นะ Let's go เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอผมเช็คก่อนเนาะว่าตอนนี้เสียงมาหรือยัง อาจจะได้เสียงซ้อนนิดนึงนะเพราะว่าผม <laughs> กำลังฟังเสียงตัวเองใน YouTube อยู่ โอเคผมคิดว่าเสียงเกมผมน่าจะเข้าแล้วล่ะ มาก็ก่อนจะเริ่มเกมก็ กราบสวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ แหมสวัสดีหลายรอบเหลือเกิน แต่เปล่าหรอกผมแบบว่าสวัสดีทั้งคนที่เข้ามาดูแล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยผมเลยสวัสดีไปด้วยเลย มา เฮ้ยข้างหน้าน่าจะมีตัวนะ ชึบชึบ ไม่เห็นไม่มีอะไรขยับเอ้ยข้างหลัง หมอบ โอเคดาว อัลฟาเรียกบาโว โอเค พื้นที่ด้านในเคลียร์ เฮ้ยเพื่อนบอกมันกำลังมา ทางไหน ไม่เจอ แล้วเสียงเป็นไรก่อน <laughs> เอ้ยด้านหน้าประตูสิบสองนาฬิกา อุ้ย friendly friendly fire friendly fire เข้ามาด้านในแล้ว ยิงโอเคสวย ปกป้องพื้นที่ ชึบชึบ โอเค คิดว่าไม่น่าจะมีใครเข้ามาได้แล้วล่ะ เอ้ย โอเคพื้นที่ปลอดภัย ไปดังจุดต่อไปเลย เช็คกระสุนอ่าเต็มแม็ก รู้สึกว่าเราจะเห็นรอยกระสุนจากด้านหน้า ระเบิดน้ำวิถีไปก่อน เอาไป เอ้ยซวย อือหือ คือเราเราขยับปลาไม่ได้เว้ย เฮ้ย เห็น ไม่ตายไม่ตาย ไม่โดนไม่โดนเลยโดนโอเคสวย เอ้ยเอานึกว่าพวกเดียวกัน เม็ดเดียวตุยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ let's go เป้าหมายห่างจากเราหกสิบเมตร ตอนนี้ในพื้นที่น่าจะมีเพื่อนเราโอเคไม่มีละ เฮ้ยด้านหน้าเห็นขยับ โอเคโดนหมด ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป อุ้ย ดาว ไป คุ้มกันให้ เฮ้ยระเบิดกิ้ง วาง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 เสร็จยัง โอเคสวยถอย เพื่อนวางระเบิดแล้ว หมอบไว้หมอบไว้ต้มสวยงาม โอเค let's go ไปจุดต่อไป ว่าไงครับผบ.อ๋อ พบข้าศึกโอเคดาวอุ๊ย อะไรวะนะ ระเบิดไปไม่ไกลหรอ มาไปจุดต่อไปกันเลยดิฟ้า เฮ้ยด้านหน้า อือวิ่งตัดลายปืนกันนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครเข้าหลัง ไปเฮ้ยนั่นไง เอ้ยติดติดติด ผมคิดว่าน่าจะมีข้าศึกอยู่ด้านในนี้แหละ โอเคไม่มี แต่เราก็ประมาทไม่ได้เนาะต้องระวังไว้ เฮ้ย นี่ไง ตุยหมดนะ เข้ามาตุยหมดนะ ลูกซองน่าเล่นเว้ย โอเคเรียบร้อย พื้นที่เคลียร์ โอเค ไป let's go take the D point เป้าหมายอยู่ห่างจากเราเจ็ดสิบเมตร อือหือ มีคนนอนตุยเกลื่อนกลาดเฮ้ยกระสุน อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อย headshot ตุย ตุยหมด ดัน เพื่อนเราน่าจะไปหมดแล้วปะ เรียบร้อยตุย ไม่เห็นอะไรขยับน่าจะเคลียร์ น่าจะนะ น่าจะ เฮ้ยไม่เคลียร์ โอเค man down man down เฮ้ยนู่นไงระยะไกลเลย โอเคยึดเร็วยึดเร็วยึดเร็ว ไม่เห็นละไปไหนแล้ววะ แต่ประมาทไม่ได้นะเฮ้ยนี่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  นู่นไง โอเค เรียบร้อยไป let's go reload โย ดีนะมันไม่เกิดหลังเราเฮ้ย ดาว ไป ผมจะไม่พยายามเดินแบบตัวเปล่าเอ้ยจะไม่พยายามเดินแบบโล่งๆนะจะพยายามเดินคู่กับ cover ไปเรื่อยๆ เข้าพื้นที่แคบ ปรับเป็นพกหน่อย โอเคเราน่าน่าจะได้พื้นที่แล้วล่ะ กำลังพ่ายแพ้เอ้ย นี่ไงกำลังพ่ายแพ้หรอกำลังพ่ายแพ้หรอ ต้องการกำลังเสริม เราต้องการกำลังเสริม ล่วง มันทำให้เพื่อนเราเข้าพื้นที่ไม่ได้ ป้องกันโอ้โหสวยแล้วไงให้ป้องกัน โอเคตอนนี้ผบ.เราร้องขอปืนใหญ่มาแล้ว โอเคปืนใหญ่กำลังยิงมา เล่นเสียงรถ เล่นเสียงรถ เป็นลังเอ้ยโอ้โหพีชีพด้วย ตรงลิฟโอ้ตุยเลย เยอะมากเยอะมาก ไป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 รีบไป อุตส่าห์ได้พื้นที่แล้ว โอ้โห ร้อยสี่สิบเมตร จะโดนตีคืนก่อนไหมเนี่ย อุตส่าห์ได้พื้นที่แล้วนะ สวยแล้วปืนใหญ่ระเบิดถูกจัดการแล้ว อือหือแปดสิบเมตร เรียบร้อยโอ้โหนี่ไง เฮ้ยจบเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวค่อยแก้ตัว